สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับ E-san idea ครับ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด ถังพ่นยาครับ หรือพ่นปุ๋ยพ่นยา อเนกประสงค์ครับ ที่ สิเอาไปใช้งานได้หลายหลายอย่างครับ โดยที่บ่ต้องใช้ไฟฟ้าบ่ต้องใช้เครื่องยนต์ครับ โดย ใช้ต้นทุนต่ำครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเฮ็ดแนวใด อันดับแรกครับเราก็สิมา เฮ็ด ตัว วาล์ว ทางออกของ น้ำหรือว่า ปุ๋ยหรือว่า ยาครับ เดี๋ยวนี้จะเจาะฝาเลยครับ เจาะเจาะตรงฝามันเลย หลังจากที่เราเจาะรูนี้ได้แล้วครับเราก็สิ มาควานเพราะว่าเราสิใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ใส่วาล์ว นะครับ นี่ครับผม ครับ โอเคครับ มันได้แล้วก็ ครับ เมื่อเราได้อันนี้แล้วเราก็ เดี๋ยวสิเอานี่ครับ ต่อกันแบบนี้ ต่อกันแบบนี้ครับ นี่ แล้วเทียบปันเทียบเกี่ยวกันครับ ครับ แน่นแล้วครับ นะครับหลังจากที่ เราได้ฝาปิดนี่แล้วครับ เราก็สิมาเฮ็ดท่อ นะครับ ท่อที่ต่อลงไป ต้องกะเอาเลยครับนี่ เราก็บ่ให้มันถึงพื้น ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัดท่อนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราตัดไปแล้วเราก็ นี่ครับซุบใส่เลย นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ วาล์วนี่ก็ปิด เปิด ปิดเปิดได้ครับ โอเคครับมาลองขันใส่อันนี้เบื้อง โอเคครับ นี่ครับ ครับตัวที่ต่อจากนี้ผมที่ใช้อยู่ สองแบบครับสามารถแบบที่หนึ่งคือแบบที่หมุน ต่อกันได้คือเอามาต่อเลย คือถ้าเป็นเกลียวเอาเข้ากับขันตัวนี้เป็นเกลียว เอาเกลียวตัวที่เป็นเกลียวนอกเอามาขัน นี่ครับ ขันขันนี้ได้เลยครับ หรือถ้าเป็นสายยางก็ ใส่ตัวนี้ครับ พวกนี้ ห้าบาทนะครับตัวละห้าบาท ในโกลบอลเฮาส์หรือว่า โฮมโปร ถ้าร้านก่อสร้างทั่วไปจะเป็นตัวละสิบครับเราก็จะมาต่อนี่ นะครับหมุนเข้าไปก็ใส่ยางเสียบรัดเอาไปใช้งาน เดี๋ยวมาเห็นขั้นตอนต่อไปกันครับมาเบิ่งเห็นยัง ครับขั้นตอนต่อมาก็นี่ครับผม สิเอาจุบลม มอไซค์นะครับ ยางมอไซค์หรือยางจักรยานก็ได้ที่เป็นจุบลมใหญ่แบบนี้ เรามาคลายน็อตก่อนครับ ครับ มาคลายเราได้เก็บสองอันนี้ไว้ด้วยครับที่ถอดนี้เอาไว้ใช้งานนะครับอย่าทิ่มนะครับ เดี๋ยว นะครับ จากนั้นเราก็กรรไกรตัดครับตัดเอาหัวจุบลมนี่ครับตัดหัวจุบลม นี่ครับเราก็ได้คือเก็บไว้ก่อนแล้วครับ จากนั้นเราก็มาเห็ด ครับ ได้อุปกรณ์แล้วก็ต่อไปก็มาเจาะถังครับเดี๋ยวมาเจาะถังกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาเจาะถังครับเพื่อใส่อันนี้ ต้องลูบเอามือจกเข้าไปเบิ่งว่า ในสุดมือที่เราเข้าไปได้มันจะอยู่ช่วงนี้พอดีครับ เราก็จะเจาะ นี่ครับ ครับ โอเคครับเมื่อได้แล้วเราก็ เอานี่ นี่ครับ นี่ครับ อันที่เราตัดไว้ ยางครับยางที่เราตัดไว้ แหวนห้องนะครับแหวนที่อยู่กับมัน เรา โอเคครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ นะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เราก็ ต่ออุปกรณ์เข้าไปครับทีนี้ นี่ครับเราเติมน้ำไปแล้วเราก็ มาปิดฝาครับ โอเคครับปิดฝาที่แล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมลมกันครับแล้วเราจะมาต่ออุปกรณ์ ให้เบิ่งอีกครับเดี๋ยวมาเติมลมกันครับ ต่อไปเราจะ ต่อกรองน้ำใส่ครับทดลองต่อกรองน้ำใส่เบิ่ง เบิ่งว่ามัน จะแห้งขนาดใดครับ เบิ่งว่ามันจะแห้งขนาดใด นี่ครับเราต่อใส่ก๊อกเราจะมาลองเปิดว่ามันสิแห้งขนาดใดครับ อ๋อเดี๋ยวเปิดวาล์วลืมเปิดวาล์วครับ ปึ๊บพอเปิดวาล์วก็ นี่ครับ แห้งเลยครับ ใช้งานได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์ต่อไปที่ผมจะต่อใส่ครับ ครับเดี๋ยวเรา เราจะมาต่อ ให้เบิ่งก่อนครับว่าเอาไปใช้อะไรนี่อีกอันนึงที่จะต่อคือก๊อกน้ำเวลาเรา ไปตั้งแคมป์หรือว่า เอาไปใช้ประโยชน์ในที่ที่ เขาจะไปออนทางเนี่ยครับ เดี๋ยวใส่อุปกรณ์ อันนี้ผมสาธิตให้เบิ่งซื่อๆนะครับว่ามันใส่ได้ กับหยังได้แน่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดก๊อกน้ำไว้เลยแล้ว ผมจะเปิดวาล์วเลยครับ นี่ครับยังไม่เบิ่งฝั่งนี้ เดี๋ยวจะเปิดวาล์ว ครับน้ำ ก็ ใส่ได้ครับนี่ครับปิดวาล์ว เนี่ยใส่กับก๊อกน้ำครับ นี่ครับอุปกรณ์แรกผมจะมาต่อฝักบัว ในกรณีที่เราจะเอาไปใช้แบบเวลาไปแคมป์นะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับเครื่องหัวพ่นยา พ่นปุ๋ยพ่นยานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวาล์ว